สวัสดีจ้า พามากินข้าวอยู่ท่งนา ยำอร่อย แต่ตำเผ็ดมากเลย หอยเชอรี่ยั่วๆจ้ะ บรรยากาศดีอยู่นะเนาะ
อืม
เป็นแต่พาลูกมานอนเด่นนะ
มีทีคืออยู่
เพื่อนเทครับซีมาให้หน่อย คนก็มาเยอะอยู่นะ
เนาะ
คนก็มาเยอะอยู่นะ
อืม มาเรื่อย
พี่น้องจ๋า กุ้งยั่วๆ กุ้งยั่วๆจ้า ข้าวปุ้นคำใหญ่ๆ
ๆแม่นซื้อนี่วะนัทา
หืม
บ่มีขนม
หอยเชอรี่มีแฟรนช์ฟรายอยู่นะ
บ่มีข้าวเกรียบโรยเกลือ
มีแคบหมูอยู่เอาไหม เพื่อนอย่างหลังขายอยู่หันมันบ่เออเกี่ยวเราไปสุดจ้ะ
อืม
บักลามันเป็นรสชาติจังไหนแม่เขาอยากกินอยู่เขาอยากมันขม
ก็ขมแห้งมัน
ล่าสุดมันลืมแบตสำรอง
อืม
พัดลมโดนเราไหม จ้ะ
โทรหาโทรกลับ โทรหาให้ ขี่รถล้มมาล้มเอา
แล้วก็ฝากซื้อตะเกียบลอยกุ้งมาหน่อย เผ็ดตำส้มหรือเผ็ดยำปะ
ไปตำส้ม
มีไก่ทอดไหมวะ
มีเลย ไก่ทอด ตลาดอันนี้
สิโดนปะวะ
บ่รู้เนาะ กับแจ่วฮ้อน
ป้าจะกินไหมล่ะแจ่วฮ้อน
ตามรถจุดคุณ แรง นี่ไก่ทอด
นี่อยากกินหมูสามชั้นทอดน้ำปลา
อืม
กินไหม เราต้องจดอีกเหรอ มาจากพี่น้องมากินข้าวอยู่ท่งนายั่วๆ อะไรนะ หมูทอด หมูสามชั้น ทอดน้ำปลา มันจะไม่เค็มเหมือนมันทอดน้ำปลา
บ่ สีนัว
มาอะไรอีกไหม เอาเฟรนช์ฟรายไหม เอานักเก็ตไก่ไหม
บ่
คอหมูย่างล่ะ
บ่ได้กินบ่หมด
เอาอันนี้ เอาขนมจีนไหม
เดี๋ยวเอาเพิ่ม
ไม่ ข้าวหมดยัง
นี่อยู่
เออเอาแค่นั้นแหละถ้างั้น สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้อง ผู้ใดมีวิธีกินแบบว่า <coughs> เอเป็นคนย้านความขม เอบ่กล้ากินมา เฮ็ดจั่งใดยังสิกินบักละเป็นคือคนอื่นเขาแหม กุ้งยั่วๆ เผ็ด นี่เอาใส่เข้าสิค่อยจะ
มันน่าสิสั่งอาหารมากินกันเนาะ บ่ค่อยเปรี้ยว
บ่เผ็ด
บ่พาราไดซ์ นี่มันต้องบีบมะนาวใส่วะ
พาราไดซ์นี่คืออะไร มันนอกอีกแล้ว
บูฮาวาย จะย่ำ
บ่หอยเชอรี่นี่เป็นดอกไปก่อยให้
มันก็เบิ่งเนี่ย หอยเชอรี่มันตอนแบบใหญ่
มาเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เสียงสิบ่ดังเนี่ยบ่ได้เอาไมค์มานำ มันบ่เอาปานใดเนาะ
อืม
ต้องตกแต่งต้นไม้หลายๆกว่านี้ให้มันเป็นตาให้มันร่มนะ
ต้องซื้อ ไม้นั่นไหมที่มันเห็นเป็นกำแพงอะ
ไอ้นี่ไงเขากำลังปลูกเนี่ย
มันจะเป็นสี่เหลี่ยม
ไอ้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาอยากลองกินเว้ยแต่เขากลัวมันขม
กินเทอละนิด
เป็นคนที่มักกินกุ้งแช่น้ำปลาแรงแต่ว่ากิน มะระบ่เป็น แต่ก็ใส่ตลอดในเวลาเฮ็ดกับข้าว มื้อนั้นตำกับพี่มิ้นก็ใส่เดะพี่มิ้นเอกินเป็นเหรออือ บักพริกเขาเจ้าเผ็ดแรง อู้กุ้งโตใหญ่แรง100เดียวเดะนี่แต่ว่าเอากุ้งใส่ใหญ่แรง
คือว่าน่าสิโลใส่โล300อืม
อ๋อบ่อ้วนต้องกินแบบจั่งซี้ค่อยแซ่บ
บ่
นี่
กินกันมาละ
อันนี้มะระ ผู้เพิ่นกินเป็น มอบให้เลยจ้า
กินจนสิหมดแล้วมาละ
เขาย้านมันขมเว้ย
บ่สิก็กินน้อยๆติเนาะ
บ่เพิ่นสิตั๋วเขากิน
หึ
อืม บักหอยเชอรี่ตำใส่บักแตงใส่หมูยอ มาจ้ะพี่น้องจ๋ายั่วๆมื้อใดก็ยั่วๆทางไหน
น้ำมันคือเอียงมาทางนี้วะ บ่น้ำซุป
ยั่วๆอืม เผ็ด
แซ่บอยู่
ฮะ
แซ่บอยู่
เนาะ
แซ่บกว่าอยู่พุ่น
อยู่ไส
หม้องเลยบ้านพี่นาง
ไปบ้านเพชรนาม อ๋อ ไอ้ที่ไปมื้อนั้นบ่ เผ็ด บักพริกเพิ่นเผ็ดแรง เราเฮ็ดแถวในเรือนเราบ่หลังเรือนเนาะแล้วต่อแพลงห้วยเนาะอ้วน <laughs>
เฮ็ดหม้องหน้าโรงเรียนน้ำคำนะ
กิน กินยั่วๆยามใดน้ำมูกแตกเผ็ดแรง
เลี้ยงงัวนำ คันมีเงิน
อืม เอ้ยอะ อืม น้ำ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  แซ่บแฮงรสชาติแซ่บแฮงพี่น้อง แบบเผ็ดเปรี้ยวหวานพอดีเลย อืม อืม
ถ้าเดี๋ยวกาแฟลงเพราะลมมันพัด
อืม
มันสิละลาย
กินกาแฟกับข้าวได้บ่
ได้ เขาก็ยังกิน
อันนี้เขาใส่อะไรนี่
ฟองนม ตีนมให้มันเป็นฟอง
อืม
มันสิมันๆ
เบิ่งเป็นเบิ่งเสียงดูดเด้อ อืม แซ่บ กินกาแฟตอนนี้สิไปนอนตอนใด
เดี๋ยวก็เตะ
อ้วน อ้วน
อืม
กินกาแฟตอนนี้สิไปนอนตอนใด อ้อเผ็ด นี่บักหอยเชอรี่หน่วยใหญ่แฮงพี่น้อง แม่นไผอยากกินอ้ำ เอาข้าวอีกไหม
อืม
เขาว่าหอมมันหวานนี่ แล้วก็แสบท้อง
เพราะว่ามันเผ็ดน้ำต้มส้มตำแน่
เขาว่าเผ็ดตัวนั้นตัวนี้มันมีหวานกลบอยู่
แต่ก็แซ่บอยู่
เผ็ดแฮงพี่น้อง เบิ่ง บักเขือเทศ ผู้ใดก็ได้มาจ้างเอกินบักเขือเทศเนี่ย เป็นคนดำมาแต่น้อยอยากกินบักเขือเทศแดะบ่กล้ากิน กินบ่เป็น โอ้ย เขาว่ากินบักเขือเทศแล้วสิขาว ผู้ใดว่าพาบอก เคยได้ยินบ่
นั่นแหละ
เขาบอกว่ากินบักเขือเทศแล้วผิวสิขาวผิวสวย
ว่ามีวิตามิน
อืม อ๋อเผ็ดเผ็ด เอ้ย สิบอกเลยว่าร้านนี้คุ้มแฮง100ได้กุ้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ตัวแต่ว่ากุ้งไซส์ใหญ่แฮง ร้านเขาเจ้าฮู้แต่เปิดใหม่รสชาติแซ่บ อร่อยอร่อยยั่วๆจ้า แซ่บแฮง จุ่มน้ำยำ เบิ่งเด้อ เห็นบ่ สีสันบ่เป็นตาเผ็ดเด้ แต่เผ็ดเนาะ ว่าบ่ อันนี้เพิ่นไปแค่กินแต่บักหอยเชอรี่ อย่า ผู้ลางคน แดดฮ้อนแฮง แต่ว่าลมพัดมาเย็นอยู่ นี่ไง เขาก็มีผักให้อยู่ โอ้ เผ็ด ว่าเผ็ดไหม
เผ็ดแต่หั้นแซ่บอยู่
เนาะ อุ๊ย เขาให้กุ้งหลายว่ะอ้วน กุ้งมันโตใหญ่นำเด้
ใส่ 300
เนาะ แซ่บแฮง ซดน้ำก็ยังแซ่บเลย เห็นบ่ นี่แฮงกินใส่กับหอมหัวใหญ่นี่ หอมหัวใหญ่จ้ะ อ่ะ อีกคำหนึ่ง เดี๋ยว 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 ซดน้ำมันตบท้าย